ไม่ถึงใกล้ไป
ฟอร์มอะเริ่มไปใจเริ่มไปแล้ว
คุณจะเล่นนะ
นะฮะ
ผมบอกให้
ผมไม่ได้พูด คุณเฟรมคุณนะ
คุณจะเล่นกับผมทำไมเนี่ย <laughs> แมตช์ที่11รวมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกทีนึงแล้วกันนะครับในศึก
ครับ
PMGC 2020 ครับผมในรอบเก็บคะแนนกลางสัปดาห์ครับ
ถูกต้องครับ group stage ตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับผม
ล่าสุดเตะกล้องไปหนึ่งแล้วนะครับผม <laughs> เซนเตอร์ไม่ตรง
หา 16 ทีมที่ดีที่สุดไปเล่นในรอบ
นะฮะ
Super Weekend เพื่อเก็บคะแนนสะสมนะครับเงินรางวัลที่
ครับ
1 9 ล้านบาทและเงินรางวัลรวมในรายการนี้ทั้งหมด 700,000 ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับ
ครับโอ้โหแล้วลายเครื่องบินครับจากม่องไหนจบที่ซานมี่คุณเฟรมครับผู้ชมครับ
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
ม่องไหนอ่ะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผมโดนกันไปแล้วครับหลายๆทีมครับวงอัปเดตมาตรงกลางเป็นขวาหรือว่าควอรี่นั่นเอง
อ่ะ ถูกต้องครับแล้วกลางวงอย่างขวาแล้วดูอีศพแรกไปแล้ว
นะครับผม เฮ้ยอย่าบอกนะซูดกับ 4M
โลนิน คุณผู้ชมครับไปแล้วเรียบร้อย
โอ้โหจากซูดนั่นเองครับพี่ดิวน่าจะไปโดน 4M เก็บฮาซากิ
แค่ไปชนกับ20นะคุณเฟรม แค่ชนกับทางฝั่งตัวอีดียูไนเต็ดครับ
ทำไมตะกี้มันกับพีบังขวา
โอ้โหเอาแล้วฮะ
กราฟิตี้ ดาเมจ
อ๋อ
ครับผม
ที่น่าสนใจคือตรงนี้ครับ โคนีน่าพาวเวอร์ครับเจอกับ RRQ Athena ที่คุณเจิมไว้
เขาไม่ยอมนะผมบอกเลย
ต้องครับ
เขาไม่เคยยอมใครครับปิกาโดเขาก็ลงทับ BTR ไม่หนีด้วย
ถูกต้อง
นะครับ
โอ้โหเราตัดภาพมาเก่ง
โอ้โห
โอ้โหแล้วอยู่ตรงอุ้ย รอฉกผู้ชมแล้วดูถ้าทุบเสร็จออกมาอาราเซเยอร์เก่งโซ่นี่ขาขาดนะคุณเฟรมนะ
ไม่มีที่ลงครับพี่ดิวครับทีมซีเกตจิน
แล้วดูเฮ้ยแล้วปิดเปิดประตูออกมาเก่งโซ่หันมาหันแน่แล้วแงมาโดดยิงล้มหนึ่งจังหวะปาดไม่ไหวครับโอ้โห
เห็น เขาเห็น ไม่ไหวฮะ งานเข้าที่เล้าเป็ดแล้วครับสำหรับทางด้านซีเกตจีนตอนนี้เสียผู้เล่นไป1คนและไม่ได้คิวมาด้วยครับ
ต้องครับ
งานมาท่านผู้ชมครับทีมจากประเทศไทยของเราครับ
โอ้โห น็อกเขาเรียกก็จริงแต่ปัญหาคือเทรดไม่สู้ครับ1-3ตัดภาพมาที่ พาราดีสอร์ทก็ทางฝั่งของตัว A1 ครับผู้ชมครับจากบังกลาเทศครับ
อย่าลืม ใช่ครับผมอย่าลืมนะครับที่ทีมซีเกตจีนเนี่ยเหลือแค่เกมนี้เกมสุดท้ายในรอบกลางสัปดาห์ครับ แจ็คครับผม มานอนเนียนอยู่แล้วดันมาแบบนี้ยิงหลังแตกแน่นอนขายไม่เดียวแต่ทำไม่ได้ครับช็อตนี้เหลือเชื่อครับผมลิมหรือว่าเซลิม
โอ้ ถูกต้องครับซินิเตอร์จังหวะสวนขึ้นมาตอนนี้รอจังหวะอยู่เหมือนกัน ไอ้ริมสเปซสวนโอ้โห
เดินกลับมาเล่นกับเพื่อนครับแล้วทางด้านของซินนิเตอร์เนี่ยขยับมาเล่น regroup เหมือนกันนะผมรอ trade โอ้โหแล้วฉีกขวาไปเลยครับแบบนี้ A1
พวกเรา หนีเลยหรือเปล่าในฝั่งตัว A1 ครับผู้ชมครับแล้วดูครับเซริมปีนไล่มาแล้วเช็คมุมไกลครับบอกเลยว่า พื้นที่ในพาราไดซ์จริงอ่ะมันค่อนข้างซับซ้อนแล้วมุมนี้เออร์นี่ครับไปน็อกแบ็กไว้ได้แล้วเออร์นี่ซ้ำแบ็กไว้จากโคนีน่าพาวเวอร์ออกอีกหนึ่งผู้ชมครับ
โอ้สวยงามครับผมโคนิน่ามีผู้เล่นได้เสียเปรียบกว่านะตอนนี้เลยครับ4-3ครับแบ่งกันคนละฝั่งเลยครับผมแม่น้ำ
ต้องครับD2E ครับเช็คหลังคาระวังมุมคอร์สด้านข้างเหมือนกันก็D2E
เดินฉีกมามุมนี้ครับผมแอ็กเซอร์ครับแล้วพวกเขาเนี่ยเหมือนจะยังยื้อ fight กับ RRQ Athena อยู่นะครับ
ดีครับโชว์ตัวเยอะไม่ได้แล้วปัญหาที่ผมบอกคือกับการแบ่งฝั่งแล้วไซรัสครับไปน็อกทางฝั่งซิกนายจากเอวันได้เหมือนกัน
โอ้ไม่จบจริงๆครับพาราไดที่สองครับผม DA เหมือนจะดันมาปิดเลยครับผมจาก position ที่ได้เปรียบคนละ peek ซ้ายมาไอรอนซ้ายสวนกลับมาหายเลย
อุ้ย
trade กันไปคนละหนึ่งน็อกเลยครับ
โอ้โหมุมแกมากระดิกตัวยาสเปรย์มุมข้ามมาโซเลตรอขึ้นสโคปเนียนๆแล้วสเปรย์ซ้ำมาหายหนึ่งครับไปโดนตัวน็อกก่อนโอ้โหโดนบังให้เพื่อนครับเหลือเชื่อ
เอาเลยครับหายไปหนึ่งคนแบบ make sure ครับมุมนี้เดินยันแล้วครับ DA หลังจากได้เปรียบเรื่องผู้เล่นนะสวนกลับมาโซเลน knock down ด้วยยังไม่น็อกเลมาช่วยไว้ด้านหลังแล้ว trade กลับมาโซเลน knock down เช่นเดียวกันอย่างเซนิเตอร์ครับแล้วเลไปเก็บ headshot ใส่ A1 เหลือคนเดียวที่ยืนอยู่ก็ต้องหนีเข้าตัวอาคารก่อนเลยครับ
โอ้โห แล้วเลยปั๊มยาขึ้นมาเหลือทางฝั่งตัวเซริมตรงนี้รอจังหวะทางฝั่งตัว RJ แจ็คนอนน็อกอยู่ด้านนอกเซนิเตอร์
โอ้ ตกใจเหมือนกันนะช็อตตะกี้
ใช่ครับ
นะครับผมเขารวดเร็วมาก
แล้วจุ๊บอุ้ยแล้วบูดต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้โอ้โห ไม่ทันนะ
โอ้โหไม่ทันครับ3-2จะชุบหรือเปล่าหรือว่าจะปล่อยให้ ขยับเข้ามาติดกว่านี้ครับผมเลย มาดู replay จังหวะเมื่อสักครู่ฮะมันไวมากๆเลยเนี่ยจังหวะของ
โอ้โห เอาเป็น
RQ ก่อน
นี่ครับไปซัดแบ็คไว้ดูครับคุณผู้ชมขึ้นสโคปมาแล้วดูอัลลอนไซด์ด้วยหนึ่งชุดแล้วไม่สับแบ็คซ้ำตามหาอีกหนึ่งครับแบ็คไว้นี่ครับโอ้โห
เฮ้ย ถามจริงเหรอมุมนี้ RQ อันนี้
ต้องครับคู่แข่งกับแบ็คพิงค์ อะไรครับเนี่ย
เป็นสปอนเซอร์อยู่นะตอนนี้
ต้องครับผม
นะครับผมโปรโมทได้สวยครับผม A1 โดลล่าอะไรครับผม3-1ครับผมขึ้นชั้น2ไปฮะซินิเตอร์ แต่ว่าก็ไม่สวยเหมือนกันนะจากการขึ้นมามุมนี้แล้วมี
โอ้เรามี
smoke บังอยู่ครับ ต้องรอ smoke จางนะท่านผู้ชมครับพี่ดิวครับ
บอกเลยว่าซีซัวดันทิมเหมือนกันนะฮะแล้วดูครับเช็คบันไดกันเลยครับไม่กล้าเข้าครับเซรัส
ขึ้นแล้วฮะขึ้นนะฮะ
ออกมาแล้วปาดซ้ายตรงนี้หลังกล่องสเปรย์มาตรงนี้
ไม่ไหวยากยากสุดท้ายไม่น่ารอดเดียวเฮ้ยดึงอยู่
เอ้ย
M4 ปาดไม่ไหวครับผมจบไปอันดับที่16ครับ A1 eSport ครับ
โอ้โหวันนี้เป็นผลดีสำหรับทางฝั่งตัวพาวเวอร์เหมือนกันนะ
เพราะว่า A1 อยู่หน้าสุดท้าย
ถูกต้องครับขอเลยว่าตัวแย่งหายไปหนึ่งแล้ว
นะครับ
นะฮะ
แต่ A1 เนี่ยมีแมตช์สุดท้ายคือเกมหน้าเหมือนกัน นะครับผมขอตัดชื่อไปก่อนเลยแล้วกันนะครับตรงนี้
ขาดทิ้งเลยนะตอนนี้ โอ้โหแล้วครับไม่เสียตัดภาพมาโคริน่าครับหนีออกจากไปน่านมาเจอนาวีครับ โอ้โหนี่ฮะ ลืมหมดแล้วครับตอนนี้ครับเฟย์กำลังนั่งนับนิ้วตรงนี้อยู่ครับชมฮะนับตรงนับแต้ม
ไม่ใช่ผมจด
อ๋อไล่วินเนอร์ก่อนไล่แชมป์
winner ก่อน อะไร winner จะได้ดูว่ากรุ๊ป C เนี่ยใครออกไปบ้างแล้วจะได้ลุ้นไปพร้อมกันนะคนไทยทั้งประเทศ
นะฮะ อุ้ย ถูกต้องครับผมลุ้นอยู่คนเดียวเนี่ยครับนั่งนับปากงุบงิบงุบงิบ
นะครับผม ทิกซี่ผมนาวีครับมุมนี้เห็นแล้วครับโคนีน่าพาวเวอร์ครับผมโคนีน่าพาวเวอร์เนี่ยมาไกลเหมือนกันนะครับผมคาซัคสถานครับ
ต้องครับ
เอาละครับแอ็กเซอร์เดิน
อุดเช็ค ผมแกรู้นะจริงๆจังหวะที่วิ่งมาที่นาวีมีคนแยกวิ่งเข้าบ้านมา
ใช่ครับผมแต่ว่าผู้เล่นเนี่ยเสียเปรียบแน่นอนครับในเรื่องของการ fight นะฮะ ผ่านไปแล้วตอนนี้6นาทีครับผมอยู่กันทั้งหมด15ทีม56ชีวิตครับผมหายไป 1ทีมนั่นก็คือ
ครับ
A1 นะครับ
ต้องฮะ ไปโดนงานที่พาราไดซ์บอกเลยว่าจังหวะไล่แกไล่สุดจริงๆฮะ
ครับผม
ทางฝั่งของตัว DA นะครับหรือทางฝั่งตัว Klas Digital Athletics อู้
ต้อง
หูแล้วมาใหม่ครับ โอ้โหนี่ฮะอาหรับสเลเยอร์ครับ
โอ้โหมาแจมแล้วเขาไม่รู้ด้วยนะที่เอ
ใช่แล้วดูครับวิ่งเก็บของชิวเลย
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
แล้วเอ้ย
เอาไ
โอ้โหชาลีชมครับเหลือเชื่อ
ม่ขาดโอ้ยโดน
เอาแล้ว
drop shot เหลือเชื่อฮะ
โอ้โหใส่เต็มๆ1แม็กครับไม่ตายหมดเลยว่าเมื่อกี้เพื่อนครับ แทบจะกำหมัดไปซัดหน้าบอกเลยเมื่อกี้ฮะ
โอ้ช็อตนี้แบบพลาดเองเลยนะครับพี่ดิวท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
อาหรับ
วิ่งไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลยตอนนี้ระหว่างดีเอปัญหาคือไม่ตายคุณเฟรม
โอ้ drop shot สวยจัดเลยครับผมไซรัส
โอ้โห
แล้วมุมนี้เฮเวนช่วยไม่ได้นะครับเท่ากับว่าจะเป็น3-3เลยนะครับจากได้เปรียบตอนแรกครับผมและเขาไม่รู้ด้วยนะ
ใช่ครับเอาละฮะ
เป็นไปได้ยังไงครับมุมนี้
พังเลยครับผมเฮเว่นครับ
โซนพังไปหมดแล้วครับดีเอ SL ก็ต้องขยับมา rotate ช่วยกับเพื่อนไปครับผมในการชุบขึ้นมาครับถ้า knock down ลงไปนะไม่คุ้มเลยฮะ โอ้ดูการ cross ของเลครับพี่ดิวครับนี่ไงทางด้านหนึ่งนาวี
โอ้เราซักซี่ โอ้โหทิกซี่ครับไปโดนซักซี่น็อกมาแล้วดูโอ้โหข้ามมาทางฝั่งตัวคิวครับไปทางฝั่งตัวรอจากอัลฟาเซเว่นได้เหมือนกัน
โอ้โหบวกกันทุกทิศทุกทางครับผมส่วน BTR เนี่ยกำลังจะไล่ซ้ายมาปิดนาวีที่ knock down ลงไปคือทิกซี่นะครับ
โอ้โหขึ้นจากน้ำมาเจอดึงด่านคือจังหวะ BTR แล้วดูมุมไกลเมคูครับไปโดนซักซี่สวนมาหายเหมือนกันนะละฮะ โอ้โหโดนคอสข้ามเจ็บหนักครับมาติก
แล้วเดินยัดเลยครับ BTR ซักซี่นำทัพมาครับผมแล้วมุมนี้กำลังจะเห็นแล้วเช็คซ้ายเช็คขวาเห็นแล้วสเปรย์อยู่แต่ว่าหลบใต้สะพานทันแล้วมุมนี้ขึ้นมาได้แล้วโดดลงน้ำไปก่อนหนึ่งคนนะผม
ครับ ซักซี่
ปั๊มเลือดไม่ได้นะ
รอจังหวะแล้วดูเขาตาสะพานขาโผล่สเปรย์ลากมาเมคูตรงนี้รีบเลยครับโอ้โหกับล็อบบี้โอ้บอย
ปาระเบิดไปไม่ถึงครับผม
โอ้บอยโอ้บอยหลอกจังหวะ
โอ้แบบนี้เสียเปรียบแล้วโดนคอสยิงมาเจ็บเหมือนกันนะซักซี่ต้องนอนไปก่อนแล้วก็ผมจะมาติก
โอ้แล้วดูครับล็อกซ้ายล็อกขวาแล้วซักซี่สวนมามาติกสวน
อุ้ย คุ้ม
ซักซี่หายเหมือนกันตรงนี้แล้วดูรอจังหวะ ไปเส้น
โอ้แล้วมุมนี้ดีกว่ามุมนี้ดีกว่าที่ครับมาติกเอาแล้วเออร์เลอร์ไปแล้วหรือเปล่าครับมุมนี้ไล่เส้นขยับมาเล่นหลังต้นไม้แล้วอย่างหน้าหนึ่งคิวโดนน็อกดาวน์ไปครับผม A7
โอ้โหถูกต้องครับจากสองตัวเซนาเท็กซ่าครับ
คือไฟ BTR ถ้า smoke จางเมื่อไหร่เสร็จแน่นอนก็ระเบิดมาลูกนี้ไม่มี damage ติดโอบอยไปครับและสุดท้ายครับผมสวากินครับ3
ครับ
kill จากเกม มาติดเก็บของแป๊บหนึ่งระเบิดไมโครบอยย้อยไปยังไม่มี damage แล้วออกขวามา smoke ปิดทำให้เพื่อนเล่นได้แล้วมายัดซักซี่เรียบร้อยเวกเตอร์ headshot ไปได้ครับผม
โอ้โห timing ของเท็กซี่ครับแกไปควักนี่พอดีคุณเฟรมครับ
ครับผม
ถ้าถือปืนไม่แล้วมุมนี้ซักซี่ครับโอ้โหกินเอาไว้อีกหนึ่ง โอ้โหสุดท้ายตอนนี้ครับ1-3มาติกเองต้องวิ่งเลยครับใครอยู่ก็อยู่วันนี้ก็ไม่อยู่แล้วหนึ่ง
โอ้คะแนนสดใสมากๆครับ BTR จากได้3 kill มาตรงนี้แล้วมาติกรอปาดครับผมเช็คมุมนี้ไม่เจอมาติกยิงฟรีหลังสะพานนะผมเขาหลบหลังหินอยู่ครับผมแล้ว BTR ไม่ได้เช็คหลังหินมาติกรออยู่วงดิดลงมาข้างล่างอีกหนึ่งครั้ง
อุ้ย
RQ Athena กลางวงครับ
มาติกเองต้องรอแล้วขึ้นออกมางัดตรงนี้ จบ15ครับ
โอ้โหทีมไฟบีอาร์กลับมาแล้วครับพี่ดิว
โอ้โหแล้ว แต่ถือว่าอันดับ10ตรงนี้นาวีมีสิทธิ์นะคุณเฟรม
เพราะว่านาวีจะได้เล่นเกมสุดท้ายเหมือนกัน
ถูกต้องครับแต่ตอบ16 ถือว่าเร็วเหมือนกันตรงนี้นะอ้าว
คือเกมหน้า ถือว่าสวยนะ
ถูกต้องครับดีสำหรับ power ของเรานะนี้นะผู้ชมนะ
ใช่ครับผมวัดกันไปแล้วขอมุมนี้ของแมททอยถามจริงเหรอโฟเอ็มบอก33สแวงออกจากไหนครับเนี่ย
โอ้โห โอ้ โหยิงออกไปนอกอย่างการดูสวาดบอกอะไรครับ
นี่แหละพี่ดิว24ทีมอยู่นี้คมทุกคนจริงๆ
ใช่
โอ้โหเหมือนจะไม่มี first aid ด้วยหรือเปล่าครับสวานหรือว่า33สวานผมต้อง rotate หนีไปทางด้านอื่นก่อนครับส่วนมุมนี้ RQ Athena กำลังจะมาปะทะกับ TU แล้วอีกหนึ่งทีมมาเลยครับ A7 ครับผมด้านขวาเลยครับ ได้ยินเสียงครับเบียร์11ครับผม เนี่ยในบ้านไปนี่ฉีกมุมนี้เห็นแล้วครับสะพานมีคนข้ามมาครับผมเปิดยิงไหมเปิดฟอร์ยิงไหมโอ้โหเป็น น่าจะว่ายน้ำข้ามมาครับพี่ดิวท่านผู้ชมครับ โอ้วิทุกครับผม เงียบอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากมีการไฟใหญ่ไป2ทีม
ครับ ก็เป็นช่วงโมเมนตัมเป็น timing ของเกมนะผู้ชมฮะ
ครับผม
ที่บอกครับตามสูตรครับมี ซันฮอกก็ 3-4
ใช่
นะตามลำดับผมบอกเลย
นอกจากจะเดินมาแล้วเจอลายเดียวกันจริงๆแล้วมันหนียากในแผนที่ขนาด 4x4 แบบนี้ครับท่านผู้ชม
ใช่ครับใช่ครับ มาดูครับอัลฟาเซเว่นครับวิ่งตามมาแล้วจีไหน
ขอให้กำลังใจทีมไทยต่อไปนะขอแค่เกมเนี้ยผมให้เลยนะผมพูดตรงๆเลยถ้า RRQ Athena 2เกมที่เหลืออยู่รวมเกมนี้นะเฉลี่ยเกมละ 5-6 แต้มผมว่าเข้ารอบแล้วรอดแล้วแน่นอน
รอดแล้วถูกต้องครับ
100% ครับ 4AM ครับผมหลังจากที่โดนกดมานะครับ33สวานครับผมกลับมาเล่นกับเพื่อนได้4คนครบครับ ซินฮี ถือว่าเป็น M4 เลยครับหมวกหนึ่งเท่านั้นครับผมเควฟก็หมวกหนึ่งเหมือนกันครับข้างหน้าเป็น 4AM ครับผมอยู่กั้นกันคือเขาลูกเดียวเท่านั้นครับ
วิ่งตามลายกันมาทางฝั่งตัว Elite United Team ครับจากอาหรับเอมิเรตส์ผู้ชมฮะ
ใช่ครับผม
47 Very Good Clay แล้วก็ Very Yummy ครับ
EU ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะที่ยังอยู่หน้า 3 อยู่นะครับหรือว่า
ครับ
Elite United ทีมที่พี่ดิวบอกไว้ครับ เข้ามารับเพื่อนก่อนสู้แล้วฟุตบอลลิสยิงปะทะกับทีมรถระยะไกลเขากินจริงๆนะทีมซีเคท โอ้โห
โอ้นิ่งเหลือเกินครับจังหวะนอนเคาะของแมททอยหรือเปล่าไม่รู้แต่วันนี้บอกเลยว่าราอุมนี่บอกเลยว่านี่ฮะ
เจ็บมาก
ลาสัมลาสายผมบอกเลยนี่ฮะโอ้ยิงข้ามเขาระยะนี้คุณผู้ชม
ใช่ครับผม ทีมซีเคทเนี่ยขยับเข้ากลางวงกว่านี้ได้แต่เขาไม่ทำนะเขาเล่นขอบวงและรอทีมที่มาตบหลังเขาครับผม มาดู most kill ในเกมนี้ผมเรียวไทม์ครับซักซี่2 kill ผมเล2 kill แล้วก็ไซร่าเนี่ย2 kill ผมดีเอตัดมาเลยนะคนละ2ครับที่ไปเก็บได้1ทีมเมื่อสักครู่นี้นั่นเองครับท่านผู้ชมครับ ลาอูมครับผมเดินขวาฉีกไปเลยครับไม่เข้าลายตรงถ้าเข้าลายตรงไปเนี่ยโดนยิงฟรีจากทีมซีเคทมาเลเซียแน่นอนเลยครับ ยาวๆไปครับผมผ่านไป12นาทีครับผม น่าจะรอ blue zone ปะทะหรือว่ากระทบกันก่อนในเฟสที่2เลยครับ
ต้องครับ
ไปนะฮะเดิน4ก่อนครับฟุตบอลลีกครับผมจากตุรกี
โอ้โหแล้วขับผ่านมาโฟเอมาสกิอันนี้แล้วเขาผ่านไปหนึ่งดาวเป็นซุดแล้วลากตามมาจากไอซี่ครับกดไม่ลงคุณผู้ชมฮะ
โอ้เขามาเล่นที่วอชทาวเวอร์2คนเลยนะ
ต้องครับ ขึ้นหอมา2ทางฝั่งตัวโฟเอแล้วแยกเข้าบ้านอีก2เป็นฮาสกิทางฝั่งตัวซินฮีครับผู้ชมครับ
ครับผม โอ้โห
แล้วดูวงจะบีบมาดูว่าไปไหนครับไปน่านไหมตรงนี้แล้วดู
RQ สวยนะถ้ามาหาคิวอะกลางวง
ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาแล้วดูวง
ซ้ายล่าง ซ้ายโอเคยังโอเคอยู่สำหรับ RQ Athena นะครับ
ต้องครับ
เคฟยังไม่มีคนไปจับจองครับแต่ใกล้ๆเนี่ยเป็น TU นะครับ
ดูว่าพียูจะขึ้นไปเล่นปากถ้ำด้านบนหรือเปล่านะจริงๆ โอ้โหดูลายขวาบนคุณเฟรมครับ3 สคอร์ฮะ
ครับผม ขวาบนนะ
13 20 22 25 15ครับ
งานเข้า ซีเคทเนี่ยมาเลเซียเนี่ยกำลังจะเข้าซีเคทจีนนะเมื่อสักครู่นี้ขออภัยครับผมเข้าลำบากแน่นอนเลย
ครับ
เหมือนว่าเขาเนี่ยไม่มี position ในการฟาร์มด้วยนะพี่ดิวท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ของน่าจะน้อยอยู่แหละครับเบียสเบสเห็นแล้วตำแหน่ง spot มาแล้ว A7 กำลังจะ knock down แต่มุมนี้ยิงไม่ต่อยิงต่อไม่น็อกแล้วหลบทันไหมเราหลบไปทันเลยครับแม่
โอ้โหเป็นรอน็อกไปแล้วทางฝั่งตัวเลครับน็อกยัมมี่ได้เหมือนกันแล้วน็อกหนึ่งแล้วทางฝั่งตัวรอครับโอ้โหจังหวะขับเข้ามาโดนรับหนึ่งด่านแล้วโดนซ้ำออกจากเกมไปหนึ่งเหมือนกันแล้วดูทางฝั่งเออร์นี่ครับโดนเทรดกลับมาเจ็บเหมือนกันครับ
โอเคแต่ว่ามุมนี้เหมือนจะซ้ำไม่ได้ครับสโมโปมาแล้วครับรอฮะ1 kill RQ Athena มาจากโคนิน่าพาวเวอร์จากช่วงต้นเกมนะครับ
โอ้โหเป็นอีกหนึ่งคิวครับผมบวก2ให้อาร์คิวเชน่าครับ
เอาเลยครับชุบไม่ได้นะเมื่อสักครู่นี้ครับ
แล้วบูครับเข้าไม่ได้ครับไม่เข้าครับเซเว่นอัลฟานี่ครับไปแล้ว
ถูกต้องครับผม
ต้องบอกว่ายังรับกันแน่นอยู่นะคุณเฟรมตรงนี้ผู้ชมครับเขียนดูมุมใหม่ครับตัดภาพมาครับทางฝั่งตัว DA ครับคือสโคปมาไม่ได้กูส้วนบาไซลาดหายกลางถนนเลยแล้วดูจะซ้ำตรงนี้
โอ ย
เป็นเซรีสวนมาไม่ได้คุณนมเหมือนกัน
โอ้ตรงนี้ก็ต้องเจ็บเหมือนกันครับผมต้องปั๊ม
แล้ว
first aid แล้ว3ออกจากเกมไปเลยครับไซรัสไม่ได้เล่นครับ47เนี่ยรอ cover ให้อยู่แล้วเลยครับ ชุบขึ้นมาได้นะครับเอลิทยูไนเต็ดครับ มุมนี้โอ้โหโดนกดซ้ายขวานะครับถ้าเขารีเลือดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยลำบากแน่นอนตัวต้นไม้อย่าง47แล้วพีไฟรอจังหวะนี้คูณ3โดดเข้าบ้านไปไหม แล้วมาอีกหนึ่งทีมข้างหลังครับผมโรวาซินครับ
โอ้โหฟุตบอลลีกครับแห่กันเข้ามาด้านหลังนี้แล้วต้องสโมกปิดด้านหน้าก่อน โอ้โหผมว่าแล้วนี่มุมขวามุมซ้ายเข้าไม่ได้นะคุณเฟรมครับ47
ครับผม
อัด
ฉีกมา
ยารอรับ
เล่นหินนี้ฮะโลวาซินเหมือนจะรู้ตำแหน่งของเวลี่ยัมมี่ด้วยนะครับแอบไปหลบปั๊มเลือดกันก่อน
แล้ว วิลมี่น่าจะบูดตายถูกต้องครับนี่ฮะ
ไม่น่าไหวแล้วไม่น่าไหวแล้วขออภัยครับผมเป็นการน็อกดาวน์ใช่
ไหลตายถูกต้องครับ เป็นคิวทางฝั่งตัวเรจงครับจากทางฝั่งตัวดิจิตอลอ t เลติก
ใช่
นั่นเองนะครับ
ถูกต้องครับผมได้มาทั้งหมด6 kill เนี่ยเป็น4 kill จาก A1 นะครับและอีก2 kill เมื่อสักครู่นี้นั่นเอง นะครับผมคะแนน real time ครับนะตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยว่า1ถึง9เนี่ยแน่นอนแล้ว 100% ในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไป นะครับ
ต้องครับเราดูนี้ จังหวะอยู่ครับทางฝั่งตัวคีแล้วขึ้นสโคปมาจาก47ลากใส่ยังกดไม่ลงผู้ชมฮะ
โอ้หลบมาทันครับ DA ตัวที่2คือเลนนั่นเองครับ ขอวงมุมนี้ผมลำบากแล้วครับ DA ฮะต้องฉีกขวายาวๆเลยครับ นี่ครับมุมนี้เซรีมล็อกให้เพื่อนอยู่ฮะ TVP ดูไปถ้าเขาวิ่งชิดบ้านหน้าได้ก็ยังได้เล่นอีกหนึ่งเฟสนะพี่เดียวนะผู้ชมครับ โอ้แต่ข้างด้านขวาเป็นอาหรับสเลเยอร์อีกหนึ่งทีมด้วยฮะ
เจออีกด่านมาเลยว่าด่านไม่พักตรงนี้แต่ภาพมาเลยังทันอยู่ โอ้โหแล้วดูครับเหลี่ยมนี้ตัดภาพมาทางฝั่งตัวซุสเมื่อกี้ครับใกล้ๆเป็นทางตัว 4M ครับ
ฟุตบอลลีนี่รู้ตำแหน่งแน่นอนแล้วครับจากเสียงที่ยิงออกมาในบ้านครับผม กลางวงไม่มีใครไปจับจองเลยครับเฟสนี้
ซ้ายล่างไปซ้ายล่างซ้ายล่าง
มีโอกาสนะ โอเค
สวยครับยมครับทาบมาอย่างนี้ฮะ
ผม10
The Unnamed RQ
ขอ10แต้มเกมนี้คิวสบายครับเกมหน้า
ถูกต้องครับ
นะครับผม ถ้าวงแบบนี้ไม่ต้องเคลื่อนที่เข้าวงเลยครับท่านผู้ชมว่าขวาเนี่ยบันเทิงครับขวาบนเนี่ยลำบากแน่นอน
ถูกต้องครับแต่ต้องรับให้ดีเหมือนกันนะ RQ
ใช่ครับผมเพราะว่าเป็นบ้านขอบวงนั่นเอง
ใช่ครับ
ฟุตบอลลิสเดินเท้ามาครับ2 2 และ2คนหน้าโดนไปก่อน1น็อกครับผม
จากไอซี่งุมแง้มาทางฝั่งตัวไลเซนครับไปล็อกเฟรมบอยจากทางฝั่งตัว XQ ได้แล้วไลเซนครับซ้ำเฟรมบอยออกเกมไปหนึ่งทันที
เอาละครับโซเคมุมนี้เล่นลำบากต้องรอเพื่อนมาเติมครับ2คนเป็นลัดกับโรวาซินครับผม3 kill ไปแล้วครับเลและมุมนี้สเปย์ใส่โซเคไม่มี damage ติดไปเลยครับ ปั๊มเลือดกันไปครับผม Energy Drink ฉีกมาคูณ4 M4 พยายามจะปิดให้ได้ปิดให้ได้โซเคตั้งท่าแต่โอ้โหระเบิดมาเกือบหายเหมือนกันนะมุมนี้
โอ้โหบอลเมื่อกี้ตัวดูแล้วทางฝั่งตัวสวานครับไปน็อกลีออนจากอาหรับสเลเยอร์ได้เหมือนกัน
ใช่ครับผม โอ้วิ่งยาวๆครับผมทีมเตตัสขึ้นมา5 kill ไปแล้วเกมนี้ BTR ครับผมส่วน RQ ชนะ2 kill ยังอยู่ครบ4คนครับ โอ้เราต้อง rotate หนีไปเลยครับพี่ดิวท่านผู้ชมครับซูครับอีกด้านหนึ่งครับซูครับไปตัดน็อกโจ๊กเกอร์ได้เหมือนกันแล้ว 2K โดนแถมไปด้วยจากแอ็กเซอร์ครับผมทีมซิเกตจินมีปัญหาเหลือ 2คนครับมุมนี้โดนเคาะไป
โอ้โหแล้วนี่ครับ รับดีดีเก็บงานมาทางฝั่งยูไฮครับไปน็อกรับดีดีเหมือนกันแล้วดูในทางฝั่งสวานครับปล่อยลีออนบวชตายไปอีกหนึ่งเหมือนกัน โอ้โหนี่ครับโจ๊กเกอร์ถูกชุบโดยเฮเว่นครับอาหรับเซเยอร์เข้าวงค่อนข้างยากครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งครับโอ้โหเบอร์เหลือเกินครับเหลือเชื่อ
โอ้ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเป็นการรับฟีดมาครับมุมนี้ฮาตากิรู้ตำแหน่งของโจ๊กเกอร์และที่นอนอยู่แล้วระเบิดลูกนี้มีไม้และยูไฮบอยโดนน็อกดาวน์ไปแม้ทอยเก็บทางด้านกอนโซ่มุมนี้สเปย์ยังเก็บไม่ได้แล้ววีไหลตายไปก่อนครับผมเฟนน็อกดาวน์ไปจากระเบิดตัวเองเฉยเลย
ถูกต้องครับ ทูหูจังหวะยิงที่ตาเดชมันตกใส่เพื่อนตรงนี้ครับฝั่งตัวเซราเซ็กซ่าครับไปเก็บเฟดออกเกมเหมือนกันแล้วดูทางมุมนี้เรครับไปล็อกซูจาก 4M ได้
โอ้แล้วคูณ4ดูคูณ4ของฮาตากิดู การเคาะเฮ้ยโอ้ damage ติดไปประมาณ70เลยครับท่านผู้ชม
ต้องครับเจ็บจัดๆแล้วดูครับหลังบ้านนี้ทั้งวงทั้งคนยิงคอสข้ามมาอยู่ โอ้โหฮาสกิครับค้ำจัด
ดูการยืนฮะ
ครับเล่
โอ้โหเอ็ม เอาจัด
โอ้แล้วดูครับทางฝั่งตัวซินีครับวิ่งเข้ามาไม่รู้ชุบทุนหรือเปล่าแล้วมุมนี้แซลิมสเปซด้านซ้ายยังเก็บใครไม่ได้เหมือนกัน
ต้องเดินต่อไปแล้วครับแล้วซินฮีโดนหลังยิงเหมือนกันต้องหลบมาเล่นมุมหินก่อนผมมิสเปย์กลับมาเรียบร้อยเลยฮะโจ๊กเกอร์รอเนียนอยู่แล้วอาหรับเก็บได้
อู้ทางฝั่งตัวซักซี่ครับไปเก็บเอ็กเซอร์จากคาวิน่าพาวเวอร์มาแล้วโจ๊กเกอร์ครับเก็บเลซ้ำออกเกมไปเรียบร้อยแล้วดู บรรจงขอมาจากเซลิมด้านหน้าเป็นสวรรค์แล้วเดอะไฮยูไฮไปเก็บทางฝั่งเอเซอร์ออกเกมเรียบร้อย
เป็นการซ้ำออกจากเกมไปมุมนี้ผมโจ๊กเกอร์ไม่รอครับวิ่งเข้ากระดังก่อนครับผมแล้วดูฮะเซโยผมไม่ตัดน็อก47 ได้ครับผมโรยนี่ไหลตายไปแล้วไปส่งยูบอยครับผมแล้วเป็นทางด้านเซโยครับผมเก็บ47ออกจากเกมไป
ถูกตอนละเพโซนครับไปน็อกซุกได้ตอนนี้แล้วโลจังหวะครับซินีอยู่ขอบวงสวรรค์ยังเข้าไม่ได้เหมือนกัน อุลโจ๊กเกอร์แกเข้าวงไปก่อนมีสมกมาหนึ่งลูกผู้ชมฮะแล้ววงใหม่ฉีกออกขวาเข้าซีเคตมาเลเซียครับเหลือเชื่อ
แบบนี้ถ้าเขาได้แชมป์ไปเนี่ยก็จะทำให้อันดับที่แข่งกันอยู่มีมากขึ้นนะครับดาเพโซนเอาทางด้านเวลิกูน็อกดาวน์ลงไปครับผมมุมนี้ฟุตบอลลิสทิ้งไว้ลัด1คนทีมวิเกตมาเลดันกลับมาแล้วเรียบร้อยเลยครับอีลียูไนเต็ดทีมจบไปก่อนในอันดับที่4ครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องแล้วลายเส้นครับไปเก็บทางฝั่งวีเทิร์ต้องลงไปเรียบร้อยเหมือนกันแล้วลูยูขออภัยเป็นไอช็อตนะฮะ มองมุมไกลเยอะลูมุมใกล้ๆครับฟุตบอลลิส แล้ว GZ อยู่ใน
เฮ้ย เอ้ย
ถ้ำหรือเปล่า
น่าจะใช่ป่ะพี่ดิวใช่ป่ะ
มันจะมุดถ้ำมาแล้วลายเส้นครับไปเก็บคอนโซ่ครับโควิน่าพาวเวอร์จบแบบเรียบร้อยแล้ว11แล้วขึ้นมาเจองูโอ้โหเห็นได้ยังไงฮะ
เห็น โอ้ตาดีมาก โอ้แล้วซ้ำออกจากเกมไปครับผมเป็น 3 คิวแล้ว
เบียดเวทครับไปเก็บเซน่าเท็กซ่าได้แล้วมีไอช็อตซ้ำลุสออกเกมมาแล้วอยู่หายได้ก็ใส่ตรงนี้มาดีจูอีครับไปเก็บสวากินมาอัลฟาเซเว่นมีปัญหาบิดเบียดซ้ำเซน่าเท็กซ่าออกเกมเหมือนกัน
โอ้สวยงามมากพีไฟรอฟุตบอลลิสไปไม่ได้แล้วทางด้าน1 G9เก็บไปก่อน1คนนะผมแล้วมุมนี้เรียบร้อยน็อกไป1คนแล้วคนสุดท้ายของฟุตบอลลิสกำลังจะไหลตายไปปั๊มเลือดขึ้นมาได้ไหมไม่ไหวผมเอคิวจบไปก่อนครับ
โอ้โหเอ็กคิวเหมือนจะไปเจอทางฝั่งตัว RQ รับหมดตี้เรียบร้อยคุณเฟรนแล้วตัดภาพมานี้ครับอัลฟาเซเว่นยังไม่หมดเหลือวิเทอร์และวิเทอร์โดนรับไม่ไหวจบอันดับที่10ตาม RQ นี้ออนไฟเหลือเกิน
แต่ว่ามีอันดับที่3ของสัปดาห์นี้ในรอบเก็บคะแนนนะผู้ชมครับและดูทางด้านหนึ่งเล็กไปตัดน็อกลักซี่ได้ครับผมเล็กโดนสวนเข้ามาจากซักซี่เหมือนกันแล้วจะเก็บได้ไหมไอซี่ไปเก็บ1น็อกจากซินที 4M มีปัญหาเหลือ2คนที่ยืนอยู่ด้านซ้ายของขอบวงครับ
ถูก ต้องครับเป็นสวายกับฮาสกิวิ่งตามเข้ามาไอซี่รอรับมุมนี้ก็คือสับสโคปมามูนิบักกี้ออกวงอีกหนึ่งแล้วนี่ไปเนียนน้องทางฝั่งลาเวนมาโจ๊กเกอร์เทรดน้องจีได้เหมือนกัน
และ D2E
ดีทูอีตู้ไปตายคนสุดท้ายอาคิวเทน่า
เหลือคนเดียวคือเบียร์ 11
เหลือเป็น 11ครับต้องปั๊มแข่งกับวงเจ็บแล้วก็อีก2ชิ้น ดูครับแล้วแกปั๊มอะไรลินช็อตไม่รู้ตรงนี้ดีหรือเปล่ายังทันอยู่นะ
ทันอยู่ฮะเฟิร์สเอ2ชิ้นก็อย่างด้านหนึ่งฮาตากิเฮดไปเก็บน็อกได้เป็นเฮเว่นครับผมมุมนี้ดันเข้ามาแล้วครับผมอาหลับเสียบริชันไป33สแวนโดนคอระยะไกลไอช็อต
โอ้
AWM ครับผม
โอ้โหแล้วดูครับจัดของอย่าให้ดึงนะตรงนี้แล้วขึ้นสโคปตามมาแล้วเป่ง
โอ้โห
โอ้โหบทจะซ้ำมันปัญหาคือมันไม่โดนตรงนี้นะตัดภาพมาโจ๊กเกอร์เหลี่ยมใกล้ในบ้านเป็นทางฝั่งตัวฮาสกิจาก 4AM นัดเน้นๆตรงนี้จากโจ๊กเกอร์
ป่าย้อยเข้าไปเรียบร้อยแล้วเหลือจะเชื่อครับผมหมดตี้ครับผม 4M จบอันดับที่8 แต่ว่ารอดแล้วครับสัปดาห์นี้
โอ้โห โอ้ เรียบร้อยครับ ต่อแล้วดูจังหวะวิ่งเข้าบ้านโอ้โหนี่ครับยิงจากบนเทือกเขาพระสุเมรุผู้ชมฮะอย่างสูงเลย
โอ้แล้วนี่ไหลตายเหลือเบียร์ 11คนเดียว
บิสเปดยังมุดเข้าวงมายังได้เฟรครับยังไม่ตาย
ครับผม
สี่
เดินฉีกมาเวกเตอร์ระยะนี้ได้ลุ้นอยู่เหมือนกันนะผมกับทีมซีเคทมาเลเซียผมซักซี่จูอยู่แล้วดูฮะ RQ จบไปอีกแล้วครับอันดับที่7ครับแต่มีคิวเยอะในเกมนี้ขออภัย
ถูก ต้องด้านล่างจีเซอยู่ในท่าแล้วดูครับมุมนี้เล็กจังหวะนอนสเปรย์มาลักซี่กดเวกเตอร์ไม่หมดแล้วจังหวะไปช็อตครับไปแล้วอเบลลี่ได้
นะครับผม ใช่คอสมอสครับผมบูโซนเอาไปน็อกดาวน์เฉยเลยครับผมเหมือนจะเหลือแค่ GZ หรือเปล่าครับคิวฟีตอนนี้ทับกันอยู่ของวายูไฮโดนน็อกดาวน์ไปครับผมซักซี่ปาดได้แล้วเก็บงานเลยฮะ
โอ้โห double knock จาก BTR หรือว่าเกมนี้จะมาอีกคุณผู้ชมครับแล้วคอสมอสตายอยู่นอกวงนู่นเลยฮะ
โอ้พี่ดิวเขามาดิพี่ดิว
โอ้โหดูครับตบ สีเขียวที่ขอบวงแม่ถอยขึ้นสโคปมาสเปรย์ลากมาทางฝั่งตัวโลซินครับไปเก็บไอช็อตน็อกไปได้
โอ้ไหลมาได้ยังไงครับโลวาซินที่เหลือรอดอยู่ว่าทีมซีเคไม่ได้เช็คละเอียดโอ้แล้วได้เข้ามา2คนไมโครบอยกับไลเซนพีไฟไปเรียบร้อยเลยครับเลดดอทชุดเดียวเที่ยวสวรรค์ครับทีมซีเคมาเลเซียจบอันดับที่6ไป
โอ้ครับ แล้วว่าโดดโอ้โห โอ้โหแล้วบ้านใหม่ไปเข้าด้านล่างครับอาราเซเยอร์นี่ก็ดูว่าบีอาร์ทิปหรือเปล่าผมบอกเลยนะไปเนี่ยแม่จ๋าละฮะ
เฮ้ย อาหลับนี่คือหน้าไหนฮะ
โอ้โห
โอ้โหดูฮะ
ดูครับดูตรงนี้ครับบอกเลยว่าไม่น่ารักตรงนี้นะฮะอาหรับ
ยังมีโอกาสอยู่นะ
จะมาแย่งสล็อตหรือเปล่าต้องขอดูตรงนี้นิดนึงคุณผู้ชม
ใช่ GZ อยู่ในหลุมครับพี่ดิวท่านผู้ชมครับยังเล่นได้หรือเปล่ามุมนี้ไม่น่าไหวแล้วนะครับทีมซีเคทไทยแลนด์ของเรา
โอ้โหอาหรับอยู่อันดับที่14ตรงนี้นะคุณผู้ชม
ครับผมอาหลับเนี่ยจบแล้วนะเพราะว่ากรุ๊ป B
ถูกต้องครับ
นะครับผมเกมน่าจะเป็นกรุ๊ป A ปะทะกรุ๊ป C กันแล้ว GZ มีโอกาสจบ
แล้ว
top 5ได้แล้วนะตอนนี้นะครับแต่วงต่อไปอยู่ไม่ได้นะ
ถูกต้องดูครับ แล้วไมโครบอยครับไหลมาเล่นด้านล่างครับทิ้งซักซี่กับไลเส้นครับเล่นอยู่บนเทือกเขาคุณผู้ชมฮะ
ครับผม โอ้โหมุมนี้
โอ้โลวาสินเช็คซ้ายเช็คขวากลัวโดนกดจากมุมบนครับแล้วด้านล่างครับ งูรอฉกเหมือนกันท่านเลข17ฟุตบอลลิสครับ
ใช่ครับดูว่าทิ้งไมโครบอยไว้ฉีกสายมาได้ยินเสียงเดินแน่นอนครับมุมนี้2คนแล้วฟุตบอลลิโลวาซินนอนเนียนๆลุกขึ้นมาขวาก็มีซ้ายก็มีโดนสเปรย์มาจาก BTR และศพนี้จะเป็นของ BTR หรือเปล่าโอ้เอาไปก่อนหนึ่งน้องสุดท้ายไม่ไหวครับผม
โอ้แล้ว สักซีซีคิวมาลาเส้นครับไปเก็บลอซินออกเกมเรียบร้อยแล้วคุณสวนกลับมาจากทางฝั่งตัวไอซี่ครับลักซี่น็อกไปหนึ่ง ศูนย์อยู่หลังนี้แล้วตรงนี้วงดูดตายไม่ไหวไอซี่ตายวงเรียบร้อยผู้ชมฮะ
ศูนย์ครับผม18ครับผมและศูนย์เนี่ยเหมือนจะอยู่หน้าที่2
สุดอยู่หน้าสาวอยู่อันดับที่8อยู่กรุ๊ปบี
หมายอ๋อกลุ่ม B ก็จบไปแล้วอ้าวแบบนี้ได้ลุ้นนะฮะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบแล้วครับพาวเวอร์ต้องมีอย่างน้อยคือ15คะแนนในการที่จะขึ้นมาอยู่หน้าที่2นะครับ
ถูกต้องครับ
เอาละครับเฮเว่นยังไงครับผมบ้านนี้คือบ้านเขาเลย
โอ้โหแล้วดูครับดันเข้ามาดันเข้ามาตรงนี้ครับ GZ ตรงนี้0คิว
แต่อย่างน้อยมี rank point ฮะ
ถูกต้องครับแกไปลงท่อตอนนั้นไหนตอนไหนไม่รู้คุณเฟรมนะหลุมเมื่อกี้
โอ้ ผมว่าที่เข็นรอดแล้ว
ใช่
รอดแล้วฮะท่านผู้ชมครับแบบนี้สวย
โอ้ดูครับปีนบ้านแล้วตอนนี้แล้วดูอุ้ย
โอ้โห
จะแอบอะไรขนาดนั้นพ่อหนุ่ม
ขึ้นไม่ได้แล้วพี่ดิวท่านผู้ชม
ถูกต้องฮะ
โอเคครับผมทีมทิเกตจีนมีโอกาสจบอันดับที่3ครับ
อู้แล้ววงกินอย่างช้าๆดูครับตรงนี้
น่าจะจบ3นะผมว่ามุมนี้แต่ถ้าเขายัดมาก่อนเรียบร้อยเลยอาจจะจบ2ก็ได้อาจจะจบ2ก็ได้แล้ววิทยาเก็บและจบอันดับที่2ซีเขตจีนสวยงามนะผู้ชมครับ
ครับ โอ้โหจังหวะลุยไฟไปดันในบ้านครับเดชบุญไม่โดนไฟตายหมดเอาจริงนะฮาเหมือนกัน
ครับผม โอ้โอเคครับ BTR 2แชมป์ในวันนี้เลยครับ
ถูกต้องครับ GZ ยังปั๊มแข่งอยู่ตรงนี้ผู้ชมครับเรียบร้อย
โอเคนะท่านผู้ชม แบบนี้สวยครับไทย2ทีมได้เข้าแน่นอนแล้ว
ไม่แย่ ถูกต้องครับตอนนี้บอกเลยว่าเกมหน้านะฮะ
ผมรับประกันเลย ลุ้นแค่ทีมเดียวฮะ Power 888 KPS นะครับผม RQ ฮะเกมหน้าเล่นแบบประคองตัวเอาจริงผมแบบพูดกันตามเนื้อผ้านะ
ตรงๆเลย
0 แต้มก็เข้ารอบแล้วเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเหมือนเขาจะมีประมาณ
ใช่
4-5 kill ป่ะที่ขึ้นมายิงเยอะมากแล้วก็มี
ทีนี้ยิงเยอะใช่
rank point อยู่นะสำหรับ
ต้อง
B11 เลขตัวเดียว
ตกประมาณอันดับ7มั้ง
7 หรือ 8 ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า kill feed มันไวมากท่านผู้ชมครับยังเหลืออีก1เกมครับเป็นกรุ๊ป
ประมาณนั้นแหละนะครับ
A และกรุ๊ป C ครับ Power ลง
อ่า
RQ Athena ลงปิดแชมป์สวยๆก็ได้นะต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นเกมสุดท้ายครับอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับผมเพราะว่าเกมสุดท้ายเราจะโดดในแผนที่วิเคนดีอีกครั้งหนึ่ง
ต้องครับ
เป็นแผนที่ที่เล่นยากนะพี่ดิวเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันในโปรลีกไทย
อ่า
C Final การแคมป์บ้าน
โอ้โหบอกเลยว่าแคมป์ยันเฟส4คุณเฟรมผู้ชมเอาจริงๆ
ใช่
นะฮะ
โอเคเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ครับไปดูไฮไลท์แล้วก็ไปดูบทวิเคราะห์จากพี่บอมกันครับ
เชิญครับ